สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพบ
สวัสดีครับ ข้าก็บอกบอกกัน
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่อ้วน จับจูดพ่อใหญ่อ้วนได้หยังกินข้าวมาเบิ่งกันจ้ะ
กินเชี่ยวมันนักได้ว่า
เบ้ ย
วันนี้
หนึ่งหนึ่งผัก
เมนูโปรดเลย
หนึ่งผัก
ผักนึ่งน้ำพริกแจ่ว
ได้น้ำพริกแจ่วเป็น
ผักละ
อันนี้ผักหยังเนี่ย
ผักชี อันอันนี้ก็หยอดแล้วก็
ฟัก ฟักแมว
หยอดไอ้บวบบ่
บ่ฟักแมว
บ่ฟักแมว นี่บ่ฟักแก้ว ผักขี้หูด เห็ด แค่นี้ก็พอละมันน้อยมันน้อยงู อืม
ไหนบักแจ่ว
โอ้เด้อ โคตรลองงองเลยบ่เด้อ
เนี่ย ตอนพร้อมด้วยนะ
โอ้โห
บักแจ่วพริกดิบบักแจ่วไอ้บักเขือเทศเนาะจ้ะ
ยอดเลย อ๋อ
แจ่วปลาแดก
เดี๋ยวก่อนเอาอันนี้ก่อนนะเดี๋ยวจะซัดให้มันลงมาทางก่อนนะ
อ๋อ
น้ำสมุนไพรโอ้โหป่านึ่งเนาะ
หนึ่งปลาทับทิม อืมมีฮอดอัน อันอิหยังเกาะ
หมูพุทรา
ผลไม้หั้นเด้อเพิ่นมื้อนี้เพิ่นคือคักแท้น้อ คนแล้ว แซ่บๆนำพ่อใหญ่อ้วนเด้อจ้า
โอ้
ให้พ่อใหญ่อ้วนสิตุ้ย
ใจมากแล้ว อืม อืม
ปลาขี้กุเพิ่นก็ทันได้หมดเด้อจ้าแต่มื้อวานพู้นน่ะ
มาด้วยครับผมอยากกินมาเลย
มื้อนี้แซ่บๆ
พ่อแม่เดิมนะติ้วคอมาด้วย
เอาอีกแล้วติวคออีกแล้ว พี่น้องตอบคอมเมนต์ช้าแหน่หยังแหน่ก็ ขอโทษขออภัยแหน่เด้อจ้าเด้อบางเที่ย พ่อใหญ่อ้วน เฮ็ดงานเนาะจ้ะขับรถมันเล่นโทรศัพท์บ่ได้ เพราะว่า จี พี เอส มีกล้องติดเนาะรถบริษัทเพิ่นมีกล้องมีหยังติดเนาะเล่นไปเพิ่นก็สิว่า หักเงินหักทองเนาะจ้ะเนาะ มาฮอดห้องค่อยจั่งได้ตอบคอมเมนต์ บางคนเพิ่นก็เข้าใจก็บ่เป็นหยังเนาะอ้วนเนาะ เพิ่นบ่เข้าใจก็บอกไว้ก่อนเด้อ เข้ามาเบิ่ง
ตอบ ตอบทุกคอมเมนต์นะครับลุงจ้าน้อยหนึ่งขอบคุณที่คอมเมนต์มาเล่นด้วยกันดีใจนะครับที่คอมเมนต์มา
อืม
ผมจะตอบทุกคอมเมนต์นะ
โอ้ยแนว แนวมักเพิ่นเด้อจ้ะผักนึ่งกับแจ่วปลาแดก อืมปกติบ่กินปลาแดกเดะเนี่ย ฮะบ่บ่กินน้ำกินตอน ใส่ตอนใส่ตอนนี้มันหยังได้ไว้จะฉีก
ก็ ได้เมียคนอีสานก็ต้องพยายามทำตัวให้มันกลมกลืนไง
โอ้เดี๋ยวคนอีสานสิหยุมเหนียง
ทำตัวให้มันกลมกลืน
ป๊าดแก้วน้ำสมุนไพรเพิ่นเนี่ยเทอเลออยู่ ถูกใจเด้อนั่นพี่น้องฮึนะ มื้อนี้เพิ่นแซ่บเพิ่นเด้อค่ะมุบมับมุบมับ
อื้อหือ เหมาะ
ผักอันนี้หลายเนาะอ้ายเนาะหน้านี้เนาะผักอันนี้แหม
มันไม่หมดอ่ะ
เออผักขี้หูดน่ะ แต่อยู่ทางบ้านบ่มีเดะบุรีรัมย์อะบ่มี แต่ว่าทางทางทางภาคอีสานบางจังหวัดก็มี แล้วแต่ เดี๋ยวสิไป
ก้านมันเนี่ยกลิ่นก้านมันเนี่ยมันทำให้เยื่อโพรงจมูกแล้วมันจมูกโด่ง
ซัมพ้อแต่เพิ่นเว้าชัดแหล้วเนาะ <laughs> ฟองจมูกเพิ่นโด่ง เดี๋ยวสิให้อั่นพี่สาวเอาอั่นไอ้แนวมาปลูกหาแนวพันธุ์มาปลูกอยู่ มากินนำพ่อใหญ่อ้วนเด้อจ้าปลาตัวบักใหญ่ กินบ่หมดดอก
มากินข้าวด้วยกันด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็เจ๊นะจะกินข้าวละ
เนาะ
เนี่ยมันบ่ไหวแล้วเนี่ยหลายปั่นก็จะละ
น้ำอมฤต <laughs> อยากหัวพ่อใหญ่อ้วน
สำหรับคลิปนี้ก็เด้อครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แซ่บๆก่อน